อันนี้เอาไว้เปิดให้หมาโดยเฉพาะเลยใช่ไหมน่ะ
เพื่อนอะขี้ร้อน สี่สิบบาท
ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนนะครับมื้อนี้พ่อกับดีกินชิม Channel นะครับผม วันนี้จะพามากิน โอ้นี่เลยพี่น้อง ขนมจีนมื้อนี้ ใส่ถั่วฝักยาว เป็นมัดเลย อามาโชว์ซื้อละพี่น้อง บ่ได้กินดอก ของกินอยู่พี่ครับอยู่ในซ้ำ มาพี่น้อง พี่น้องปองไปสุกคนเด้อขนมจีนครับกิโลหนึ่ง มา มาแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ลูกโดดน้ำ พริกสด มาน้ำยาปลาเด้อพี่น้อง หาบักทั่วใส่หน่อย <laughs> ที่เหลือกินกับพี่น้องบ่มีหยัง มื้อนี้ก็กินกับบักทั่วอย่างเดียว มาสู่ผู้สู่คน จวดรวด บ่เว้าหลายใหญ่ห้างเนาะ มาครับมา มาจวดน้ำดีครับ มาแซ่บๆรวด อืม ลูกโดด อืม มาพี่น้อง น้ำยาตีนไก่เด้อพี่น้องเด้อ กับใส่ลูกชิ้นปลา กิโลหนึ่ง เบิดว่าเบิดอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ใส่กิโลหนึ่งเลยมื้อนี้ อืม อืม มา ตอนพี่ตอนน้อง ผู้ใดกลับบ้านก็เดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้อง หลายผู้หลายคนที่เดินทางกลับบ้านเทศกาลก็ เดินทาง สะดวกสบายทุกคน มาครับน่ะน้ำยาตีนไก่ น้ำยาปลา ขนมจีนกิโลหนึ่ง โอ้เผ็ด อืม อืม รับตาใส่เลย อากาศ อากาศพ่อได้อยู่ครับ ฮ้อนอยู่ <laughs> มา แซ่บๆน้ำกัน อ๋อ คักเลย ขอบคุณ เอฟ ซี ทางขอนแก่นนะครับ เอฟ ซี ทางขอนแก่นก็ อยากให้ ดี๋กินชิมกินหยังก็คอมเมนต์ ใต้ล่างเนาะครับเนาะ เดี๋ยวส่วนพี่ส่วนน้อง พากินคือเขา แซ่บครับ รับประกัน มา ลองข้อหน่อย น้ำปะนะ มาพี่น้องมา จวดน้ำกัน อืม เสียงดังแน่เมีย เมียกวาดหน้าบ้าน เพิ่นกวาดหน้าบ้านก็จะมีเสียงขอกเสียงแขกมีเสียงรถคือเก่าเหรอครับ บ่เบิดดอกพี่น้อง กิโลหนึ่งก็บ่เบิดดอก ถูกใจกดแชร์ เนาะพี่น้องเนาะ ถูกใจกดไลค์ ชอบใจกดแชร์ ติดตามเพิ่มเติม ได้จากแฟนเพจ แฟนเพจแล้วก็ยูทูบเบอร์นะครับเนาะ ยูทูบเบอร์ดี๋กินชิม แล้วก็แฟนเพจดี๋กินชิมเนาะ อืม ขอท่าบอกทั่ว เก่าอยู่ตลาดไหม ไม่อยู่ร้านครับ <laughs> ไม่อยู่ร้านดี๋กินชิมเหรอ อ๋อบ่เบิดดอกพี่น้อง เผ็ดเด้ มาอีจะคำสู้พี่สู้น้อง เอา ครับมื้อนี้ก็ ดี๋กินชิมขอฝากช่องให้พี่น้องเบิ่งแยงแหน่เด้อพี่น้อง ถูกใจกดแชร์ชอบใจก็กดไลค์เด้อพี่น้องมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ